มันแสนดูดดื่มอยากที่จะลืมความหลัง ตีห้าฟ้าสาง ที่ตำบล แสนตุง แดดอ่อนตอนสายแวบ้านบ่อไรมีพลอยชุกชุมเขาสมิงระกำหอมฟุ้งดังถึงเมืองกรุงผู้คนนิยม
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมนพนันท์ขวัญใจนะครับ พร้อมกับเติมฝันสเตอริโอนะครับ วันนี้ จะพาทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวที่วัดหนองดินแดง นะฮะ อยู่ที่ ตำบลหนองดินแดงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้ชมความสวยความงาม ที่ทางวัดได้จัดสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นการแนะนำนะครับ ไม่ใช่เป็นประวัติของทางวัดนะครับ หลายท่านที่มีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็จะได้แวะกราบ สักการะนะครับ ขอพร จาก หลวงพ่อแดง องค์หลวงพ่อแดงนะครับ เป็นวัดที่อยู่ใกล้ ทางผ่านถนนเพชรเกษมนะครับ ผมก็เลย จัดทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ลงเอาไว้เผื่อทุกท่านที่เข้ามาชมผ่านไปผ่านมาจะได้แวะ มากันได้นะครับ มันเป็นทางผ่านอยู่แล้ว นะฮะ ก็เลย นำคลิปนี้มาลงเพื่อให้หลายท่านได้ชมนะฮะ ได้รู้ ว่าตอนนี้ ทางวัดหนองดินแดงนั้น มีสิ่งสวยงามนะครับ มีแม่น้ำสวย มีปลา มี ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในขณะนี้ หลายท่านต้องการกราบบูชาขอโชคขอลาภนะครับ ผ่านมาทาง หนองดินแดงนะครับ ก็เลี้ยวรถแวะเข้ามากันแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยเดินทางกันต่อ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ชมถูกใจก็ ช่วยกันเชียร์นิดนึงนะครับ มากราบพ่อท้าวเวสสุวรรณที่วัดหนองดินแดง กราบองค์หลวงพ่อเล็กนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับ คลิปที่ผมทำเอาไว้สั้นๆนะครับ เป็นคลิปแนะนำการเที่ยวท่องเที่ยวนะครับ ไม่ได้ประวัติวัด อขอเชิญชมกันเลยนะครับ ครับวันนี้นะครับก็จะแนะนำสถานที่เที่ยวแห่งใหม่ หลายท่านที่กำลังเดินทางมานะครับ สามารถ แวะเวียนมาเที่ยวกับทางหลวงพ่อแดง นะครับ หรือจะไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มีให้ท่านสักการะบูชาตอนนี้ไม่ต้องเดินทางไปไกลนะครับ วัดหนองดินแดงของเรา ตอนนี้มีสิ่งสักการะสวยงามมากมาย พ่อท้าวเวสสุวรรณหลายท่านที่ชื่นชอบขอโชคขอลาภนะครับ ก็ เดินทางมาได้นะครับ มาถึงคอสะพานนะครับ อ่าตรงกับป้อมตำรวจ ทางหลวงหน้าหนองดินแดง นะครับ ถ้าเรามาทาง จังหวัดนครปฐม นะเลยแมคโครมาเจอสะพานนะครับ เราเลี้ยว เลี้ยวซ้ายลงคอสะพานเลย นะครับเลี้ยวซ้ายลงคอสะพานนิดนึง นะครับ เราจะเจอซุ้มประตู นะครับซุ้มประตูซุ้มประตูวัดหนองดินแดง ซุ้มประตูวัดหนองดินแดงนะครับแล้วขับรถตรงไป นะครับวันนี้ผมมาถ่ายทำ เพื่อ แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ มีโอกาสผ่านมาทางนี้นะครับยังไม่ทราบว่าวัดหนองแดงมีท้าวเวสสุวรรณแล้ว นะครับอยากจะมากราบไหว้บูชาก็เรียนเชิญ ครับวิ่งตรงมานะครับเจอสะพาน เล็กๆนะฮะ ตรงหน้าวัด แล้วก็วิ่งตรงกันไปนะครับข้ามไป นิดนึงนะครับซ้ายมือจะเจอซุ้มปากทางเข้าวัดหนองดินแดง นะครับ มีรูป ท้าวท้าวเวสสุวรรณอยู่หน้า ซุ้มวัดนะฮะ ครับวัดหนองดินแดง เห็นไหม ครับ แล้วเราก็ตรงไป ตรงไปนะครับ เลี้ยวซ้าย นะครับพบวิหาร ขององค์หลวงพ่อแดงนะครับต่างสวยงาม เป็นสง่านะครับวันนี้มีคนมากราบไหว้บูชา นะครับเข้ามาทาง ซุ้มประตูหน้าวัดนะครับจะพบกับโรงจำหน่ายธูปเทียนทอง จำหน่ายดอกไม้ นะครับ ทางวัดจะมีพนักงาน เอาไว้ต้อนรับนะครับ สำหรับท่าน ที่มาเยี่ยมเยือน นะฮะมา เที่ยวนะครับมากราบไหว้บูชา องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ นะครับ นะครับตรงมาทางนี้ เป็นวิหารองค์หลวงพ่อแดงนะครับ ครับมากันที่นี่ครับ วัดหนองดินแดงนะครับจังหวัดนครปฐม ส่วนนี้นะครับจะเป็นชายคลอง นะครับเป็นแม่น้ำของวัดหนองดินแดงนะครับซึ่ง ใช้จัดพิธีในงานลอยกระทงทุกปีนะครับงานประจำปีของวัดหนองดินแดงนะครับจัดกันตรงนี้ นะครับผู้คนมากมาย นะฮะสวยงามค่ำคืนของงานลอยกระทงนี่สวยงามมากนะครับหลายท่านที่ เคยได้มาหรือยังไม่เคยมาก็มีโอกาสลองมาชมกันนะครับ เทศกาลงานลอยกระทงวัดหนองดินแดงคนเยอะ นะครับคนเยอะมากๆนะครับและตรงนี้ มีปลานะครับมีปลาสวยงาม มีปลาสวยงามนะครับ มีปลาให้ท่านได้ดูเนี่ยปลา นะครับกรมประมงนะครับเอามาปล่อย นะฮะท่านสามารถให้อาหารปลานะครับกับแม่น้ำ หนองดินแดงนะครับก็ได้ นะครับหน้าซุ้มวัด นะครับวันนี้ก็ มานำเสนอ นะครับเหมือนมาบอกกล่าวให้หลายท่านได้รับรู้ว่า ท่านที่มีโอกาส ผ่านมาทางนี้นะครับทาง นครปฐมมุ่งหน้า สู่อำเภอราชบุรีนะครับ ก็แวะ กราบท้าวเวสสุวรรณ นะครับพ่อพ่อท้าวเวสสุวรรณกันได้ที่วัดหนองดินแดงนะครับเพราะตอนนี้สร้างเสร็จแล้วแล้วก็มีคนมากราบไหว้บูชากันเยอะนะฮะ หลายท่าน ยังไม่รู้จักนะครับขอ แนะนำให้มาตรงนี้กันได้ ครับคู่แรกนะครับก็ทาง ด้านในนะครับจะเป็น บูชา พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นคาถาบูชาพ่อท้าวเวสสุวรรณกับคาถาบูชาท้าว ปายันตรีนะครับสององค์ตั้งอยู่ตรงหน้าวิหารองค์หลวงพ่อแดง นะครับ วันนี้ก็นำภาพสวยๆมาฝาก นะครับก็มี อันนี้เป็นศาลา เป็นศาลา
จ้าเข้าไปสามสิบแล้วมึงที่มาแค่ห่อเดียว
เป็นศาลานะครับไว้สำหรับ กราบไหว้บูชาองค์หลวงพ่อแดงนะครับมีอาหารไหว้ปลามีอาหารให้ปลา ด้านนี้ท่านจะพบกับ ท่านท้าววิรุฬหก มหาราชะนะฮะคู่กับ พระปัสมิง ทิสาภาเค สันตินาคา มหาหิ ธิกานะครับตั้งคู่กันทางฝั่ง ทาง ทางขวามือของเรานะครับทหารเข้านะครับทหารออกก็อยู่ทางซ้ายมือของเรา นะฮะ สวยงามนะครับตั้งสององค์คู่สี่องค์นะครับ ตรงหน้าวิหารองค์หลวงพ่อแดง นะครับ ตอนนี้ก็ ยินดีต้อนรับ สาธุชนนะฮะที่ มีความเลื่อมใส นะฮะ ยิ่ง ปลายปลายเดือนนี้ยิ่งเลื่อมใสกันใหญ่นะครับ ก็ลองมาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมันมีนะครับปลายเดือนเนี่ยมันมีธูป ที่ทาง พี่เขาจุดนะครับวันนั้นผม ไม่ทันนะครับไม่ทันถ่าย นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบองค์หลวงพ่อแดงนะครับด้านในกัน ครับอันนี้เป็น ด้านข้างนะครับ เรามาให้ท่านได้ชมความงาม ของวิหารนะครับ ครับนี่คือวิหารขององค์หลวงพ่อแดง นะครับ เราจะขึ้นไปเยี่ยมชมนะครับกราบสักการะองค์หลวงพ่อแดงนะครับ วันนี้ พี่ๆมาทำความสะอาดนะฮะของ วิหารของหลวงพ่อนะครับดูแลกัน เป็นอย่างดีนะฮะวันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไป กราบนะฮะ องค์หลวงพ่อแดงนะครับ องค์นี้ศักดิ์สิทธิ์ นะครับศักดิ์สิทธิ์มากหลายท่านที่ มีปัญหาในใจนะครับมาบอกหลวงพ่อได้ นะฮะหลวงพ่อแดงเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ เรื่องฟ้าเรื่องฝนนี่รับประกันได้งานปีหลวงพ่อ ไม่มีตกนะครับมามืดฟ้ามัวดินยังไม่ตก นะครับอันนี้ผมรับประกันได้นะครับ หลายคนที่ พบกับความสำเร็จ มากราบไหว้บูชาประทัดนะฮะท่านชอบประทัด มากราบไหว้บูชากันเรื่อยๆนะครับมีมาบ่อยๆนะฮะมา กราบไหว้บูชาองค์หลวงพ่อแดงหลายท่านที่เดินทางมานะครับจะไปทางราชบุรีนะครับติดกับเพชรเกษม นิดเดียวนะครับลงมา ประมาณ สักสองร้อยเมตร นะครับก็ถึงแล้ว นะครับเสียเวลานิดเดียวนะครับกราบมาเข้ามากราบองค์หลวงพ่อแดง นะครับมากราบไหว้บูชา ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณ นะครับ เรามี หลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยเป็นธูปเป็น ทางวัดก็จัดไว้ให้นะครับลงมาเลยลงมาชมกัน นะครับมาให้อาหารปลา วันนี้นะครับผมถือโอกาสนี้ นำเสนอนะครับวัดหนองดินแดง นะครับซึ่งเป็น วัดกำลังพัฒนา ครับน้องใหม่จากวัดอื่นชื่อเสียงยังไม่โด่งดัง นะครับก็ฝากพี่น้องชาว YouTube นะฮะ ผ่านมาทางหนองดินแดงแล้วแวะ มากราบไหว้บูชากัน นะครับ เลยจาก แมคโครมานิดเดียวนะครับมอง ขวามือก็คือเป็น ป้อมตำรวจทางหลวงนครปฐมนะครับ ของหนองดินแดง นะครับซ้ายมือแวะมาหรือว่าถ้ามาจากราชบุรีนะครับ ก่อนถึงป้อมทางหลวงก็เลี้ยว ลอดใต้สะพานมาได้เลย นะฮะ ง่ายทางง่ายปลอดภัย นะครับนี่คือ อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำ วัดหนองดินแดงนะครับวันนี้ผมไม่ได้ มานำเสนอประวัติวัดนะครับมา บอกเล่า ว่าวัดหนองดินแดงมีการคืบหน้า มีการพัฒนา อะไรขึ้นนะครับมากมาย หลายท่านที่ไม่เคยได้มานะครับก็บอกให้รู้ ผ่านมาจะได้แวะนะครับกราบไหว้บูชากันได้ นะครับ ชมนะฮะ สวยงามมาก มีแม่น้ำ เอาไว้สำหรับจัดเทศกาลงานลอยกระทงนะครับ อ่า ปล่อยบ่อ นี่มีมาปล่อยปลาละ อ่าวันนี้มีคนมาปล่อยปลานะครับ นี่ไงปล่อยในกะละมังเนี่ย เดี๋ยวมันลงรูลงคลองไปเลย อืม เออ
ไหนมันจะไปไหลตรงไหนวะ
เออลงท่อไงมีท่อยาวลงไปเนี่ย
ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
อ้าวไม่มีพุ้ย
เออขืนเทลงไปก็พอดี
แล้วนี่รูอะไรอ่ะนี่ไง นี่ไง
อ๋อ
ปล่อยเอาลงไหวป่ะปลาตัวใหญ่ลงมาได้ปล่อยนู่นเลย
ไม่เป็นไรหนูปล่อยตรงนี้แหละ
เออ
ตามธรรมชาตินั่นแหละ
เอา
ไปจ้ะ ปลา
มาแล้ว อุ้ยเอ้ย ทันสมัย
เอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับเอา
โอ้ยปลาตัวใหญ่เลย
จับดิเสียสัตว์
ครับเด็กๆให้อาหารปลากันนะครับปลาเยอะมากนะครับ เราสามารถมาทำบุญทำทานนะครับให้อาหารปลา นะฮะให้อาหารนก นะนกพิราบ
ไป
มากมายนะครับ
ไป ไป
เป็นสถานที่ใหม่จริงๆนะครับคนอาจจะหลายท่านอาจจะยังไม่เคยรู้ในไม่ไม่รู้จักนะครับผ่านทางเพชรเกษมนะครับ แล้วชิดติดถนนมากนะครับเลี้ยวลงมานิดเดียว นะฮะ ลองมากันนะครับลองมาชมกันนะครับถึงความสวยความงามของ วิหารองค์หลวงพ่อแดง ได้ชม สถานที่ของวัดหนองดินแดงไปแล้วนะครับก็ รู้สึกว่า พอใจถูกอกถูกใจบ้างไหมนะครับสถานที่ สวยๆตรงนี้เป็นทางผ่านนะฮะโดย ไหนๆเราก็ผ่านมาแล้วนะครับแวะสักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วได้ขอพรจากองค์หลวงพ่อแดง กราบ หลวงพ่อท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีอีกหลายองค์ที่เขาสร้างขึ้นมานะครับผมก็เลย อยากจะนำเสนอส่วนนี้ ไปให้หลายท่านได้ชมกันได้ได้ รู้ได้เที่ยวนะครับหลายท่านที่ผ่านมาแล้วเนี่ย นะหลายท่านผ่านไปแล้วจะได้ไม่เสียโอกาสเป็นวัดใหม่ๆที่กำลัง ก่อร่างสร้างตัวนะครับเป็นวัดไม่ดัง ก็อยากจะแนะนำนะฮะเรามาตรงนี้ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับองค์ความความศักดิ์สิทธิ์นี่ก็ใช้ได้ นะครับเป็นคลิปที่ผมนำลงไปบางทีอาจจะยังไม่คล่องตัวเหมือนมืออาชีพเขาก็ขอกราบประทานอภัยทาง เอฟ ซี ที่ ติดตามดูนะครับ ก็ฝากคลิป สั้นๆของผมนพนันท์ ขวัญใจ โดยทีมงานเติมฝันสเตอริโอ ไว้กับเพื่อนๆ พี่ๆนะครับที่เข้ามาชม นะฮะหรือว่าจะไปฟังเพลงก็พิมพ์นพนันท์ ขวัญใจนะครับ ช่องนพนันท์ ขวัญใจก็มีเพลงให้ฟังกันนะครับลองเข้าไปชม ไปให้กำลังใจ ช่วงนี้ศิลปินตกงานนะครับนพนันท์ ขวัญใจก็ ลองมาทำดูนะครับเล่นๆ แล้วก็จะหาคลิปอะไรที่แปลกๆหรือว่ามีสาระเอามาลงไว้ให้กับเพื่อนๆเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ผมนพนันท์ ขวัญใจพร้อมกับเติมฝันสเตอริโอนะครับก็คงจะ เอาไว้เท่านี้ก่อนขอลาทุกท่านไปก่อนเอาไว้คลิปหน้า มีสิ่งดีๆเอามาฝากทุกท่านขอให้ทุกท่านช่วยติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ก็คงจะขอขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมมาชมมาเป็นกำลังใจขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ผมนพนันท์ ขวัญใจพร้อมกับเติมฝันสเตอริโอนะครับก็คงจะ เอาไว้เท่านี้ก่อนขอลาทุกท่านไปก่อนเอาไว้คลิปหน้า มีสิ่งดีๆเอามาฝากทุกท่านขอให้ทุกท่านช่วยติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ก็คงจะขอขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมมาชมมาเป็นกำลังใจขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ